จักว่ามันไปใดของมัน ค่ำแล้วแทนที่สิได้เวลากลับบ้านก็ฟ้าวมา ยังไปหาเลาะอยู่ คนแฮงเมื่อยเฮ็ดไร่เฮ็ดนาก็เมื่อยพอแฮงอยู่ มานั่งรออีกอยู่ โอ้ย งึดหลายดอก
โอ้ย
ฟ้าวมา
โอ้ย
โอ้ย
เมื่อยหลายเฒ่าเอ้ย
มึงไปหยังมาเดี๋ยวเนี่ย
ฮะ
ไปหยังมา
อ้าว
บ่รู้ติว่าคนคองอยู่นี่ มันได้เวลากลับบ้านแล้วก็มาตั๊ว จะไปเลาะหยังกะด้อกะเดี้ยให้แล้วนี่
เอา กะฮอดเวลากลับบ้านแล้วข่อยก็มาแล้วเด้เนี่ย
แล้วไปสร้างหยังอยู่
ไปเถียงยายเอ็นมา
ไปเถียงยายเอ็น
เออ เนี่ยข่อยไปสอนปลานาเพิ่นมาเนี่ย แล้วข่อยก็ไปเถียงเพิ่นมา
โอ้ย เจ้าก็ได้ ยายเอ็นอายุเท่าใดแล้วเจ้าว่า เอ้า 80 ปีแล้ว เจ้าไปเถียงลาวเฮ็ดหยัง เป็นเด็กเล็ก เป็นเด็กเล็กเด็กน้อย เป็นหยังคือ โอ้ย บ่ฮู้จักความแบบนั้น เอา ไปเถียงลาวเฮ็ดหยังล่ะ ตามว่าลาวเฮ็ดหยังผิด
เอ้า ฮะ ลาวก็บ่ได้เฮ็ดหยังผิด
เอา แล้วเจ้าไปเถียงลาวเฮ็ดหยัง
เอา ก็ไปเถียงลาวล่ะเนาะ ลาวกินข้าวอยู่ ข่อยก็ไปเถียงลาว
โอ้ย อีผากเอ้ย ผู้เฒ่ากินอยู่ก็ไปเถียงเพิ่นมาเนี่ยเนาะ
เอ้า
ช่างบ่มีหัวคิดเนาะ ไปเถียงผู้เฒ่าเฮ็ดหยัง ลาวเฒ่าแล้ว
ข่อยไปเถียงลาวแล้ว ข่อยก็ไปกินข้าวนำลาวอีกเด้เฒ่า ข่อย
ไปเถียงเพิ่นแล้วก็ไปกินข้าวนำเพิ่นอีก เออ เจริญละมึงอะ
เอ้า ก็เจริญแล้วแหละ
ลูกหลานเพิ่นสิซังเจ้าเด้เฒ่า เจ้าไปเถียงลาวเฮ็ดหยัง ลาวเฒ่าแล้ว
เอ้า ไปเถียงเพิ่นซื่อๆ เขาก็สิซังติดูเนี่ย กินข้าวเพิ่นก็เอิ้นข่อยกินนี่ล่ะ ข่อยจั่งกินนำเพิ่นน่ะ
นั่น ลาวเป็นคนดี ยายหยังเกาะ
ยายเอ็น
ยายเอ็น <laughs> ยายเอ็นน่ะ ลาวเป็นคนดี เห็นบ่น่ะ ขนาดเจ้าเถียงให้ลาว ลาวยังเอิ้นเจ้ากินข้าวอะ เจ้านี่ โอ้ย หาฟาดบ่ได้ จะแม่นบ่มีหัวคิด
เพีย ข่อยไปเถียงลาว ข่อยได้ปลาลาว
ไปเอาปลาลาวมาอีก
ข่อยไปเถียงลาว ข่อยได้ปลามาอีก
โอ้โห คือสิได้บุญคักแล้วเนาะ ไปเถียงผู้เฒ่านี่ เอ้า เถียงลาวเฮ็ดหยัง ลาวเฒ่าแล้วแหม
ก็เฒ่าแล้วล่ะ ข่อยก็ไปเถียงลาวตั๊ว
แล้วมึงเถียงเฮ็ดหยัง กูถามแหน่ มึงเถียงเพิ่นเฮ็ดหยัง
เอ้า
ฮะ
ข่อยก็อยากไปเถียงเพิ่นเนาะ เพิ่นเอิ้นใส่ข่อยเนาะ ข่อยก็ไปเถียงเพิ่นตั๊ว
เพิ่นเถียงมึงบ่ล่ะบัดนี้ เพิ่นเถียงมึงบ่
เพิ่นก็บ่
นั่น เพิ่นก็บ่เถียงมึงล่ะ มึงเถียงเพิ่นเฮ็ดหยัง
โอ้
ฮะ
เอ้า ข่อยบ่ไปเถียงเพิ่นแล้วข่อยสิไปใด ข่อยก็ไปเซาเมื่อยกินน้ำอยู่เถียงเพิ่นตั๊วเฒ่า ว้าย ก็เถียงผู้อื่นมันไกลแหม คันสิไปเถียงนายายทอนมันก็ไกลแหม ข่อยก็ไปสอนปลาอยู่นาลาว ลาวบ่ใส่จ่มจักคำ แล้วบัดนี้ลาวก็เอิ้นอีหล่า ขึ้นมาเถียงก่อนลูก มากินข้าวนำแม่ เอา เพิ่นว่าจังซี่แหม เอ้า
อ่ะ เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว
เพิ่นเอิ้นข่อยขึ้นมา ข่อยก็ผิดติเนี่ย
เถียงนี่หมายถึงเถียงนาแม่นบ่
เถียงนาน่ะ แล้วจะสิข่อยไปเถียงหยัง เถียงนาผู้ใดก็เฮ็ดเถียงนาไว้นา
ก็คือบ่บอกแต่ทีแรกว่าไปเถียงนายายเอ็นมา มึงสิบอกว่าไปเถียงยายเอ็นเฮ็ดหยัง โอ้ย
ก็ข่อยประหยัดคำเว้าเนาะ ข่อยก็พูดสั้นๆ เนาะ
ไปกลับบ้าน กูรอว่ามันหยังหาฟาดมันนี่ เว้าก็เว้าให้มันเข้าใจแน่ ไปเถียงนาลาวมา บ่แม่นไปเถียงลาวมา กูละว่ามันไปเถียงกับเพิ่นมา ขึ้นรถกลับบ้าน
อยู่ดีๆ ก็มี
ของบ่คือเอ้ย